ใครเคยลืมเป้าหมายตัวเองบ้างคะ ปีใหม่เดี๋ยวฉันจะลดน้ำหนักลงไปที่ห้าโล หรือว่าฉันจะมีงานตัวใหม่เข้ามางานเสริม ฉันจะรับเป็นพรีเซนเตอร์อะไรสักอย่างหนึ่ง ฉันจะมีบ้านใหม่ ฉันจะมีรถใหม่ แต่พอถึงเวลาตรงตามที่เป้าหมายมาถึงแล้วก็คือตั้งใจจะทำในปีหน้าก็คือ สองห้าหกหก นะคะ แต่นี่มันเดือนเมษายนแล้ว และเพื่อนๆก็บอกว่าไม่เป็นไร เอิ่ม ไม่เป็นไรอ่ะ เดี๋ยวตั้งเป้าหมายใหม่ก็ได้นะคะ พอถึงเป้าหมายทีไรที่แบบว่าอยากจะได้ขึ้นมาก็บอกว่าไม่เป็นไร เดี๋ยวไปเริ่มต้นใหม่อีกทีนึงก็ได้นะคะ อ่ะ ทีเนี้ย ทุกคนลองมาคิดดูนะว่า ถ้าหากว่าเราอยากจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ วันนี้นะคะ ครูแองจี้ Top Secret Branding นะคะ ตั้งใจที่จะมาแชร์ Big Idea ใหม่ๆนะสำหรับปี สองห้าหกหก นะ ที่มีการผัดวันประกันพรุ่ง อยากจะทำอะไรแล้วเราไม่ได้เริ่มทำสักทีนะ แล้วเราจะเริ่มต้นยังไงนะคะ แล้วก็เราอ่ะมันไม่แน่ใจเราไม่มั่นใจว่าเรามันเป็นคนเก่งพอไหมที่จะทำด้านนี้ หรือคุณอยากจะเริ่มเข้ามาวงการออนไลน์ แต่ฉันก็ไม่รู้ว่าฉันทำได้จริงไหมนะคะ ข้อแรกนะคะ ให้คุณ Big Idea ข้อที่หนึ่งนะคะ ให้คุณเริ่มขยับกายเข้ามาอีกนิดนึง การเริ่มต้นในก้าวแรกเป็นสิ่งที่สำคัญมากเลย ถ้าคุณตัดสินใจเริ่มทำอะไรสิ่งใหม่ๆ เอาตัวก้าวเข้าไปทำ นั่นก็แสดงว่าคุณเริ่มเก่งเข้าไปอีกขั้นหนึ่งแล้วค่ะ ยินดีด้วยนะคะ ถ้าหากว่าทุกคนนะคะ ทุกคนเริ่มมีเป้าหมายแล้วก็ให้เวลาเพิ่มเติมวันละหนึ่งชั่วโมง ฝึกฝนเรื่องนั้นๆนะคะ สิ่งที่เราอยากจะทำอะค่ะ ลงมือทำโดยที่เราพลาดโอกาสมาในแต่ละครั้งแต่ละครั้งนะ แต่ครั้งนี้เนี่ยเราอะใส่เป้าหมายเข้าไปอย่างแท้จริงว่าเราจะต้องแบบเริ่มทำมันให้ได้ ไม่ต้องไปผัดอีกแล้วนะว่าปีหน้า อย่างช้าที่สุดคือภายในวันพรุ่งนี้ คุณต้องเอาชนะใจตัวเองค่ะ ก็คือภายในวันพรุ่งนี้เลย สิ่งที่คุณอยากได้อะไรสักอย่าง คุณต้องเริ่มลงมือทำให้เข้าใกล้ความฝันของคุณเข้าไปอีกนิดนึงนะคะ แล้วก็หมั่นทำนะทุกวันนะวันละหนึ่งชั่วโมงนะ พัฒนางานในเรื่องนั้นๆนะคะ ให้คุณเริ่มมีการขยับใกล้เป้าหมายมากยิ่งขึ้นค่ะ Big Idea ข้อที่สองนะคะ เป้าหมายนั้นจะไม่เป็นเป้าหมายค่ะ ถ้าหากว่าคุณไม่ยอมที่จะตัดสินใจค่ะ ไม่ยอมที่ตัดสินใจคืออะไรคะ คุณไม่ลุกขึ้นมาทำอะไรสักอย่าง คุณไม่ตัดสินใจอะไรสักอย่าง วันๆนั่งหายใจทิ้งไปวันๆนะคะ โดยไม่มีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆทั้งนั้นเลยนะคะ เช่น คุณคิดว่าวันนี้คุณอยาก เอ่อ คุณตั้งเป้าว่าคุณอยากออกกำลังกายนะ หรือคุณตั้งเป้าว่าฉันต้องขายรถในบ้านและเพื่อเป็นเงินทุนใหม่ๆ ฉันต้องขายบ้านหลังเก่าที่มันแบบ นานมากแล้วที่อยากจะขายได้และยังขายไม่ได้ หรือคุณมีการตั้งเป้าอยากจะซื้อบ้านหลังใหม่ แต่คุณยังไม่เริ่มดูหรือเริ่มหาข้อมูล หรือคุณอยากได้อะไรใหม่ๆ คุณยังไม่เริ่มดูหาข้อมูลนะคะ ตรงเนี้ยเป้าหมายจะเป็นจริงไม่ได้ ถ้าคุณไม่เริ่มที่จะตัดสินใจค่ะ อีกไอเดียข้อที่สามนะคะ การที่ทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างมันจะเกิดเป็นจริงขึ้นได้นะคะ เป้าหมายจะเกิดเป็นจริงเป็นจังไม่ได้ ถ้าคุณไม่ได้อยากได้มันมากพอค่ะ คุณลองสังเกตดูไหมคะว่าถ้าคุณไม่อยากได้อะไรที่มากพอ มันไม่มีแรงกระตุ้น คุณจะไม่อยากลงมือทำนะคะ ฉะนั้นแล้วเนี่ยคุณจำเป็นที่ต้องตั้งเป้าหมายใหม่ที่เร้าใจมากๆเลย ทำให้คุณอยากจะทำ เช่น ปีนี้อยากมีเงินสิบล้าน ทั้งที่ตอนแรกเนี่ยหนึ่งล้านบาทยังไม่มาเลย ห้าหมื่นก็ยังไม่มา แต่ทุกเงินทุกบาททุกสตางค์นะคะ ห้าม เอ่อ เงินที่จะมาล้านหนึ่งได้ สิบล้านได้ ร้อยล้านได้ มันเริ่มจากบาทแรก หนึ่งพันแรก หนึ่งหมื่นแรกที่คุณไม่เคยมองข้ามนะคะ ถ้าคุณไม่เคยมองข้ามมันเนี่ย มันจะมาแบบง่ายๆนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณคิดว่า โอ๊ยเนี่ย ถ้าเกิดเกิดการเปรียบเทียบแล้ว เอาตัวเองอะลงไปเปรียบเทียบกับเจ้าสัวเลย บางคนเป็นอย่างนั้นเลยจริงๆนะ เอาไปเปรียบเทียบกับเจ้าสัวเลย เอาไปเปรียบเทียบกับคนที่สำเร็จ เอาไปเปรียบเทียบกับคนที่ทำออนไลน์มานานๆ เอาไปเปรียบเทียบตัวเองไปเปรียบเทียบกับครูบาอาจารย์ที่แบบว่าทำเพจหรือว่าไลฟ์ทุกวันจนเขาเชี่ยวชาญและชำนาญแล้วนะคะ เป้าหมายตรงนั้นมันจะไม่มีวันที่จะสำเร็จได้เลยนะคะ ก็คือว่าวิธีการก็คือคุณต้องอยากได้มาจริงๆ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเป้าหมายจึงสำคัญมากๆเลยว่าครูถึงบอกว่าจำเป็นที่ต้องตั้งเป้าหมายที่เร้าใจสำหรับปีนี้เป็นอย่าง ถ้าคุณตัดสินใจอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ ซึ่งนำมาสู่ความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ข้างหน้าปลายทางนะคะ ที่กำลังจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้นี่แหละ มันเป็นไปไม่ได้ถ้าหากว่าคุณยังคงใช้อุปกรณ์การทำงานแบบเดิมๆนะคะ หรือวิธีการทำงานแบบเดิมๆ อุปกรณ์การทำงานแบบเดิมๆที่ครูบอกก็คือไม่ได้หมายถึงเครื่องมือเครื่องใช้อะไรต่างๆนะคะ แต่เป็นวิธีการทำงานที่แบบสไตล์เดิมๆ ที่เราเคยคิดว่า work นะคะ จริงๆ ถ้ามัน work มันคง work ไปนานมากแล้วนะคะ ให้คุณนะเริ่มทดลองทำอะไรใหม่ๆนะ ถ้าหากว่าคุณน่ะกำลังตัดสินใจทำงานอะไรบางอย่าง หรือธุรกิจอะไรบางอย่าง คุณจำเป็นที่จะต้องแสวงหาโอกาสอะไรใหม่ๆ แล้วก็หยิบยื่นเข้ามาเพื่อจะทำงานครั้งนี้ให้สำเร็จได้เกิดขึ้นโดยที่จะไม่ใช้อุปกรณ์เดิมๆค่ะทุกคน อ่า สรุปไอเดียข้อที่สี่นะคะ ข้อที่สี่นะ Big Idea ข้อที่สี่ ให้คุณแบ่งเป้าหมายให้เล็กลงนะคะ ถ้าหากว่าคุณเคยคิดว่าวันนี้คุณไม่เคยออกกำลังกายมาก่อนเลยนะ แต่วันนี้ฉันจะไปออกกำลังกายและจะวิ่งให้คุ้มค่ากับการเข้าฟิตเนสมากเลย ก็คือวิ่งยาวๆไปเลยที่สามชั่วโมง คุณก็อาจจะเป็นลมตายก่อนใช่ไหมคะ หรือว่ามันจะฮึดได้แค่พักเดียวนะคะ แล้วมันก็จะหมดแรงแล้วก็หอบไปนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วคุณต้องหัดเอาชนะเป้าหมายเล็กๆตลอดระยะเวลาตลอดเส้นทางเลยค่ะ เช่น คุณบอกว่าคุณจะออกกำลังกายให้คุณแบ่งเป็นเซตเล็กๆนะคะ ให้คุณเริ่มทำก่อนนะ ให้คุณลองลองเล่นแบบเซตเล็กๆ แล้วก็ค่อยๆเพิ่มเติมว่าอาทิตย์หนึ่งเริ่มเป็นสามครั้ง อ่ะเป็นเป็นหนึ่งครั้งก่อนเป็นสองครั้งแล้วค่อยเป็นสามครั้งอะไรแบบนี้นะคะ จะค่อยๆแบบทำให้เราชนะเป้าหมายเล็กๆได้ง่ายขึ้น และตัวเราก็มีกำลังใจด้วยนะ แล้วก็การทำงานก็เช่นกันค่ะ ให้คุณแบบว่า ทำอะไรบางอย่างเนี่ย คิดสเต็ปง่ายๆ และมีความสุขกับการทำงานลงไปเลยนะคะ เช่น ถ้าเราตั้งเป้าหมายไว้ว่างานชิ้นนี้สมมุตินะ ต้องการจะโปรโมทสินค้า ให้มีตัวแทนมากมายเลยมารับของกับคุณนะคะ ถ้าวันหนึ่งไม่มีตัวแทนมารับของ คุณก็จะเกิดความรู้สึกที่ไม่ดีใช่ไหมคะ หรือคุณคิดว่างานนั้นไม่สำเร็จ ให้คุณใส่ความสุขลงไปณวันนี้ที่คุณทำงานเลยค่ะว่า ให้คุณนับทุกวินาทีในเรื่องของการทำงานทุกๆวันว่าวันนี้เป็นวันที่ฉันมีความสุขหรือยัง แล้วก็ถ้าคุณบอกว่าคุณมีความสุขแล้วนะคะ แสดงว่าการทำงานนั้นมันมาถูกทางแล้วค่ะ เป็นสิ่งที่คุณกำลังทำถูกต้องแล้ว แล้วก็คุณใส่พลังทำลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆ แล้วเดี๋ยวคุณก็จะได้เก็บเกี่ยวผลประโยชน์ สิ่งที่คุณกำลังทำงานนี่แหละค่ะ และอันนี้ก็คือเป็น Big Idea ทั้งหมดนะคะ ที่วันนี้ครูแองจี้ตั้งใจจะมาแชร์ให้กับพวกเราทุกคนนะคะ หากใครคิดว่าครูพูดเป็นประโยชน์นะคะ กดใจกดแชร์ แชร์ให้เพื่อนได้ดูด้วยนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปที่มีประโยชน์ สามารถช่วยเหลือผู้คนที่เริ่มต้นทำธุรกิจได้อีกมากมายเลยค่ะ
ชอบสาระธุรกิจแบบนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ครูแองจี้ด้วยนะคะ ครูแองจี้จะมีคลิปดีๆแบบนี้ออกมาเพื่อช่วยในการทำธุรกิจในทุกๆวันค่ะ